สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่าน วันนี้ก็เป็นวันเสาร์ที่ สิบห้า มิถุนายน ปี สองพันยี่สิบสี่ เราไปดูผลฟุตบอลเมื่อคืนที่ผ่านมาและโปรแกรมฟุตบอลในคืนนี้กันเลยดีกว่านะครับว่ามีฟุตบอลรายการอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มกันที่ผลฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ กันก่อนเลยดีกว่านะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นคู่เปิดสนามนะครับ ซึ่งก็เป็นรอบแบ่งกลุ่มนัดที่หนึ่ง เยอรมนีเจ้าภาพถล่มเอาชนะสกอตแลนด์ไป ห้าต่อหนึ่ง โดยเกมนี้เยอรมนีก็ได้ สอง ประตูขึ้นนำก่อนจากฟลอเรนเวียตในนาทีที่ สิบ และจามันมูเซล่าในนาทีที่ สิบเก้า หลังจากนั้นในช่วงท้ายครึ่งแรกในนาทีที่ สี่สิบสี่ ไรอันพอร์เทสก็มาโดนใบแดงและออกจากสนามไปนะครับทำให้เยอรมนีที่เหลือผู้เล่นเยอะกว่าก็มายิงเพิ่มอีก สาม ประตูนะครับ จากจุดโทษของไคฮาแวร์ตในนาทีที่ สี่สิบห้าบวกหนึ่ง นิคลัสฟูลครุกในนาทีที่ หกสิบแปด และปิดท้ายด้วยเอมิเลชันในนาทีที่ เก้าสิบบวกสาม ส่วนสกอตแลนด์ก็ได้ หนึ่ง ประตูตีไข่แตกจากการทำเข้าประตูตัวเองของอันโตนิโอลูดิเกอร์ในนาทีที่ แปดสิบเจ็ด ก็ทำให้เยอรมนีเจ้าภาพเก็บ สาม คะแนนแรกในกลุ่ม เอ ได้สำเร็จนะครับ เราไปดูโปรแกรมฟุตบอลในคืนนี้กันบ้างนะครับ ฟุตบอลยูโรในคืนนี้ก็เป็นรอบแบ่งกลุ่มนัดที่ หนึ่ง มีลงสนามกันอยู่ สาม คู่นะครับ เวลา ยี่สิบนาฬิกาฮังการีจะพบกับสวิตเซอร์แลนด์ เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสเปนจะพบโครเอเชีย และเวลาตีสองอิตาลีจะพบกับแอลเบเนีย ทั้ง สาม คู่นี้ก็ถ่ายทอดสดทาง พี พี ที วี เอช ดี และทาง True นะครับ เราไปดูโปรแกรมฟุตบอลช้าง เอฟ เอ คัพกันบ้างนะครับ ในวันนี้ก็เป็นรอบชิงชนะเลิศ เวลา สิบแปดนาฬิกาทรูแบงคอกยูไนเต็ดจะพบกันกาญจนบุรี เอฟ ซี คู่นี้ถ่ายทอดสดทาง เอ เอส Play และทาง True นะครับ โปรแกรมฟุตบอลเจลีกญี่ปุ่นในวันนี้ก็เป็นนัดที่ สิบแปด เวลา สิบสี่นาฬิกาโยโกฮาม่าเอฟมารินอสจะพบกับมาชิดะเซลเวีย เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีซันเฟรเช่ฮิโรชิมาจะพบโตเกียวเวอร์ดี้ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเซเลโซโอซาก้าจะพบกับอุราวะเรดไดมอนด์และเกียวโตซังกาจะพบกับคอนซาโดเลซัปโปโร และโปรแกรมฟุตบอลเคลีกเกาหลีใต้ในวันนี้ก็เป็นนัดที่ สิบเจ็ด เวลา สิบหกนาฬิกาโปฮัสติเลอร์จะพบแทจอนซิติเซน เวลา สิบเจ็ดนาฬิกากวางจู เอฟ ซี จะพบคิมชังซังมู และเวลา สิบแปดนาฬิกากางวอน เอฟ ซี จะพบกับสุวรรณ เอฟ ซี นะครับ และนี่ก็คือผลฟุตบอลเมื่อคืนที่ผ่านมาและโปรแกรมฟุตบอลในวันนี้นะครับ สวัสดีครับ